อันนี้อันนี้เลยอาหลงอาหลงผู้ที่บอกมอบชิ้นนี้หัวใจให้เลย
อ่าโย เออ เดี๋ยวจะคิดเงินเดี๋ยวคิดเงินที่ที่ผม
เดี๋ยวไปแบ่งกันนะไปแบ่งกันนะครับ ไปแบ่งกันได้นะจ๊ะ อ่าอันนี้ได้แล้วค่ะจ้าไม้ละสิบบาทจ้า
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
อ่ารับได้เลยค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้อาหลงเลี้ยงอาหลงเลี้ยง
อ่า ไปเลยจ้า
ให้ลองชิมดูว่า
อ่าได้ได้
ความหวานกับความนุ่มมัน
ครับ
มันมันหวานถ้าใส่นมมันจะหวานประมาณไหนเอ่ย
โอเค
ก็ลองลองลองดูนะฮะ อันนี้ลองลองให้ทางช่อง YouTube ชิมดูว่า อร่อยสมชื่อไหมครับผม
อืม
อ่า สามารถที่จะลอง
อ่าเดี๋ยวชิมตรงชิมตรงนี้เลยอ่ะ
อ่า อ่ะตรงนี้เลยครับอ่าลองชิมเลยครับผมครั้งแรกเลยครับ
นี่
ขนมหวานไม่ตัดสูตรหอมหวานนุ่มแน่นอนเด็กนักเรียนชอบ ครับผมโอเคไหมครับ
อืม
สุดยอดเลยนะโอเคเดี๋ยวลูกค้าต่อทางนู้นยาวนะขอประทานอภัยนะครับเดี๋ยวแมนผมจัดมีที่นี่ที่เดียวนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเค้ก
นี่ถ้าอยากกินต้องมาที่นี่ที่เดียว
ครับผมแผ่น
ไปที่อื่นไม่ได้แน่นอน
ครับผมอันนี้เป็นต้นนะครับต้นฉบับเลย
อันนี้เป็นต้นฉบับเลยนะจ๊ะ
ไม่ตัดสูตรนะครับรับประกันหวานแน่นอนแผ่น
ครับผม
ครับ นี่ก็แผ่นเค้กก็
ตัวนี้เป็นเนยนะฮะ
อ่าเป็นเนยครับเป็นเนย ปกติผมก็ขายขายแพนเค้กเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าก่อนที่จะมาเริ่มต้นก่อนที่จะมาเริ่มต้นต้มแซ่บ
ครับผม
ก็ อ่าอย่างเช่นลูกค้าจะสั่งรูป อย่างเช่นเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยนะ
ครับ
L O V E อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อ่า
อ่า
อ่าหรือว่าจะอย่างนี้นะครับก็อย่างก็ได้
อ่า ไหนไหนเอาหลงบ้างได้เอาหลงฟูดดี้
เออนะ มันมันมันยาวไปเอาเป็นตัวย่อ
เอาอาหลงสั้น
เป็นภาษาไทยเดี๋ยวนะ
ๆภาษาไทยก็ได้
ภาษาไทยมันต้องเขียนกลับด้านนะครับเดี๋ยวนะ
<laughs> อ๋อต้องเขียนกลับด้านเนาะ
เออ
โอ้นี่เป็นธรรมดานะต้องเขียนกลับด้านนะ
อันนี้เป็น R นะ
ครับ
อาหลง
ครับ นี่
อาจจะไม่สวยนะครับลายมือไม่สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วมาโชว์กล้องหน่อย
อ่าเดี๋ยวนะรอลิง รอลิงมันเป็นอย่างนี้แล้วก็กลับมาเป็น อาหลงแบบนี้นะ
นี่ อ่านี่
เดี๋ยวนะ ทำไมเนาะ ไม่สวยนะ อาหลง
เอาเป็นแผ่นใหญ่เลยก็ได้เนาะ
อาหลงเดี๋ยวนะ
อ่า
รอรอลิงรอลิงก็จะเป็น อย่างนี้นะ
นี่มันต้องกลับหัวต้องกลับด้านนะ
อ่าอันนี้หัวใจให้เลย
เออนี่
อย่างนี้นะ ถ้าจะเป็น รูปเป็นภาษาอังกฤษเป็นยังไงเอ่ย
ได้ได้นี่ภาษาอังกฤษ
Y
อ่ะ
Y O U นะ T
อ่า
U B นะ
ครับ
แล้วก็ E
อ่า ยูทูบเบอร์
อ่า
ยูทูบ
มันมันมันเต็มได้ได้ได้เป็น
อ่า
ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองลองดูนะครับอันนี้ก็เขียนได้เป็นรูปเด็กๆเด็กๆชุดสวยนี่นะมาต่อคิวแล้ว มาลูกค้า
นี่ตอนนี้ลูกค้า วี ไอ พี กำลังรอกันเลย
เรียกซอยจุให้อ้ายแล้วเด้อเด้อเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บ นี้จะเป็นรูปหัวใจ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เด็กๆก็สั่งรูปได้นะเป็นอามงอาร์ตเป็นรูปปลารูปอะไรอย่างเงี้ยได้ได้หมดทุกอย่าง อันนี้ก็จะประมาณนี้นี้เนาะแป้ง ก็จะเป็นกล่องกล่องละยี่สิบบาทเป็นไส้กรอก
นี่กล่องละยี่สิบบาท
อ่ามีไส้นมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ใส่ฟรีทุกอย่าง
อ๋อ
ก็ใส่ฟรีได้แล้วก็ทาง น้องที่จะไม่ใส่ก็ได้จะเพิ่มเนยก็ได้ไม่เพิ่มเนยก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็ถ้าใครชอบมันๆหน่อยหรือว่าเค็มๆมันหวานมันเค็มก็
อ๋อ
เพิ่มเนยได้
แล้วเพิ่มแล้วคิดราคาเพิ่มไหมฮะ
ฟรีครับ
ฟรีตลอดครับผม
เป็นเป็นฟรี
อืมครับผม
อ่านี้ฟรีทุกอย่าง สวยๆเอารูปอะไรคะ เอารูปหัวใจรับเลยไหมอันนี้
นี่
love เลยไหมสิบบาทแล้วก็คุณนุ้นเอาอะไรคะ เอารูปหัวใจเหมือนกันเหรอคะ เอาหัวใจ เอาหัวใจเนาะ อ่าเอาหัวใจเป็น love เหมือนกันใช่ไหมครับ ครับผมออกกลับออกมาก็จะประมาณ
นี่เป็นอย่างนี้เลย
ก็ประมาณนี้เลยโอ้ขอโทษ ก็จะประมาณนี้จ้าสวัสดีจ้า แล้วก็ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเค ร้อนมากเลยนะร้อนมาก เดี๋ยวมีหัวใจอีกชิ้นหนึ่งซอยจูให้อาไป เดี๋ยวรอไปแป๊บนึงนะขออนุญาตแปดสิบบาท อ่าในต้องขีดเครื่องไปเลย
นี่
พิเศษเลย อ่าเขียนเขียนอาหลงผิดออ่างผิดนะ
อ่า
อ่างผิดโลลิงก็ผิด ขอโทษขอโทษ มันไม่ได้เขียนนานไง
<laughs> ครับ
วางวาง วางของหวานแล้วไปจับมีดจับมีดมานานแล้ว
อ่า เดี๋ยวกลับหมุนมาให้ให้ผมถ่ายหน่อย อ่า
อ่า
อ่าหลงอ่ะต่อต่อ
เป็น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 อันนี้
อ่ะยูยูทูบยูทูบ นี่อ่าอยู่ด้านบน อันนี้มาตรงนี้นิดนึง อ่า นี่
อ่าโอ้แต่มันเขียนผิดหน่อยนึง
ไม่ธรรมดาเนี่ยอาหลง ยูทูบ
ครับผมเดี๋ยวเขียนใหม่ได้เดี๋ยว
อ่าใช่ไหม
อ่าเอาของน้องเอาหัวใจเอา love เหมือนกันเนาะ อ่าเพราะว่าเขียนมันก็จะไอ้นี้แล้วก็ลูกค้าก็ตอนนี้ลูกค้าทางร้าน ต้มแซ่บก็รอเยอะอยู่เนาะพ่อค้าก็รีบไปฝั่งนี้ด้วย
ใช่ใช่
ก็อันนี้อ้าวแป้งหมดแล้วเหรอ
เอาเอาเอา love เอา
อ่าแป้งหมดแล้วขนมแพนเค้กหมดแล้วสวยๆมีหัวใจอยู่หรือเปล่า
เอา love เป็นสองอันนะคะ คนละอัน
คนละอันนะ love
ใช่ค่ะ love คนละอัน
love แป้งหมดแล้ว ผมพ่อค้าดูให้จ้า โอ้ยนึกว่าใครนะเนี่ย
แป้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้วครับวันนี้เหลือที่ทำเสร็จแล้วเนาะ
อืม
ก็ถ้าแป้งหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาวันนี้ไหมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงก็ได้เนี่ย
อ่าเอาหัวใจใหญ่เลย
เนี่ย เนี่ยเอาของพี่อะช่องพี่เนี่ย
อ่าเอาช่องไปเลย
<laughs> เอาช่องเลยยกช่องให้ทั้งใจเลย
ยกช่องให้ทั้งใจเลยนะวันนี้มีช่อง YouTube มาลงด้วย อันนี้สำหรับเป็นแผ่นเค้กนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดู อันนี้อันนี้อันนี้แป้งหมดครับขอโทษขอโทษ
แป้งหมดแล้วนะจ๊ะ
ทำไปยังไงก็ไม่ได้ก็ต้องมันหมดแล้ว ถ้างั้นเอาของหนูเอาหัวใจนี้ไป
เนี่ย
ใส่นมไหมครับเออขอโทษขอขอถอดเสื้อ
ได้ได้ตามสบายเลย
ขอ ขอประทาน อนุญาตนะครับ ร้อนมากเลย พอดีแดดร่มลมตกแล้วคราวนี้ใส่นมไหมครับ ไม่ใส่ อันนี้อันนี้เลยอาหลงอาหลงผู้ที่บอกมอบชิ้นนี้หัวใจให้เลย
อ่า ยก อ่า เดี๋ยวจะคิดเงินเดี๋ยวคิดเงินที่ที่ผม
เดี๋ยวไปแบ่งกันนะไปแบ่งกันนะครับ ไปแบ่งกันได้นะจ๊ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าอันนี้ได้แล้วค่ะจ้าไม้ละสิบบาทจ้า
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
อ่ารับได้เลยค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้อาหลงเลี้ยงอาหลงเลี้ยง
อ่า อะไรจ้า
ไปคิด ไปคิดรวมกับก้อยเอ้ยก้อยนะก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อได้ได้อันนี้นะ
เอาอันนี้ก็ได้
เอาอันนี้นะเดี๋ยว
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ทานเลยไหม อันนี้ทานเลยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันเดียวเหรออันนี้ด้วยใช่ไหมเพิ่มร้อนๆให้ กำลังจะร้อนแป๊บนึงนะ
<laughs>
นี่นะเอาร้อนๆนะใส่นมไหมอ่ะ ใส่นมได้นะใส่นมอร่อยนะจะบอกให้หวานหวาน หวานจริงนะครับ
ถ้าหวานกว่านี้ก็พ่อค้านะฮะ
แต่ พ่อค้าหวานกว่านมนะ
<laughs>
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อค้าหวานกว่านมแต่หวานกว่าขนมอีกใช่ไหม
อ่า เอา
โอ้ได้หัวใจครึ่งเดียว
นี่เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้ให้น้องไปไหมนะไปคนละอันเลยอ่ะ
อ่า อันนี้ลองให้อาหลงชิมดู
ฮะ
ลองดูนะ
โอ้
จะราดนมให้ลองชิมดูว่า
เอาได้ได้
ความหวานกับความนุ่มมัน
ครับ
มันมันหวานถ้าใส่นมแล้วจะหวานประมาณไหนเอ่ย
โอเค
ก็ลองลองลองดูนะฮะ อันนี้ลองลองให้ทางช่อง YouTube ชิมดูว่า อร่อยสมชื่อไหมครับผม
อืม
อ่า สามารถที่จะลอง
อ่าเดี๋ยวชิมตรงชิมตรงนี้เลยอ่ะ
อ่า อ่ะตรงนี้เลยครับ ตอนนี้สำหรับที่นี่ที่เดียวนะครับผม ทางโรงเรียน
นี่ปกติผมไม่ค่อยชิมนะเนี่ย
อ่าลองชิมเลยครับผมครั้งแรกเลยครับ
อ๋อนี่
ขนมหวานไม่ตัดสูตรหอมหวานนุ่มแน่นอนเด็กนักเรียนชอบ ครับผมโอเคไหมครับ
อืม
สุดยอดเลยนะโอเคเดี๋ยวลูกค้าต่อทางนู้นยาวนะขอประทานอภัยนะครับเดี๋ยวตัดมาฝั่งนี้หน่อยนะครับผม
อืม